สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาทุ่งนาของลุงพิทักษ์นะ จะมาดูข้าวที่ลุงพิทักษ์ ได้การด้วยการทดสอบพ่นกิ่งทอง ดูว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ลุงพิทักษ์ได้แค่ทดลองใช้กิ่งทองอย่างเดียว ส่วนใบหยกยังไม่ได้ใช้ ก็จะพบว่าความแตกต่างของข้าวที่ใช้ออกมาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันเห็นชัดเจน นะ ลุงพิทักษ์บอกว่าข้าวที่ พ่นด้วยกิ่งทองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างลุง
แปลงนี้ครับ
ไล่ไล่ไหนไล่ไล่นี้ใช่ไหมพ่นด้วยกิ่งทอง
ไอ้นี้แปลงนี้
ดูครับดูความสวยงามดูความ สดชื่นใบเขียวนะครับนี่ใบเขียวใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วไล่ไหนตรงนี้
แปลงนี้ไม่ได้ใช้ครับ
แปลงนี้ไม่ได้ใช้แล้วมันต่างกันยังไงลุง
แตกต่างกันมันเขียวมันโตไปกว่ากันครับ
เออไหนเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิ ดูอะไรมันยังไงต่างกันยังไง ไหนแปลงแปลงแปลงนี้เราใช้ใช่ไหม
แปลงนี้ใช้ครับ
แปลงนี้ใช้อะไรครับ
กิ่งทองครับ
ใช้กิ่งทองกิ่งทองอย่างเดียวป่ะฉีดฉีดพ่นตอนไหนครับลุง
ข้าวอายุ ห้าสิบกว่าวัน
ห้าสิบกว่าวัน
ครับ
พ่นครั้งกี่ครั้งครับเนี่ย
สองครั้ง
สองครั้งแล้ว
ห่างกันประมาณสิบสองสิบสามวัน
แล้วผลเป็นไงครับ
ดีมากครับ
ดีดีมากเลยใช่ไหม
ครับ
ดูดูน่าจะได้ผลดีเกินคาดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่ แล้วแล้วแล้วตรงนี้
ตัวนี้ของท้องตลาดทั่วไปครับ
ใช้ปุ๋ยท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ไหนลองชี้ใกล้ๆสิครับลงตรงนี้ใช่ป่ะอ๋อ แล้วแล้วแปลงถัดไปตรงโน้นน่ะ
ใช่กิ่งทองเหมือนกันครับ
โอ้แปลงถัดไปตรงโน้นก็ใช้กิ่งทอง ไหนดูสิครับเดี๋ยวเทียบเปรียบเทียบกัน แล้วข้าวนี่ได้หวานหวานอ่าเวลามันต่างกันไหมครับ
บ้านวันเดียวกันครับ
หวานวันเดียวกันแต่ดูความแตกต่างนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับแล้วลุงลุงเดินทางนี้สิเดินเดินลงทางนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ
โอเคนี่ลุงพิทักษ์ครับเจ้าของนา ข้าวซ้ายขวาใช่ไหม
ครับ
ทางทางทาง
อันนี้กิ่งทอง
อ๋อทางนี้กิ่งทอง
ครับอันนี้ของตลาดทั่วไป
ท้องตลาดทั่วไปต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะครับ
ต่างกันเยอะเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ พ่นพร้อมกัน
พ่นพร้อมกันวันเดียวกันเวลาพ่นพ่นพร้อมกันหมด
พ่นพร้อมกันหมด แต่ทางทางซ้ายมือของลุงทางนี้
ครับ
ใช้กิ่งทอง
ครับ
กิ่งทองพ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
สองครั้งครับ
แต่ไม่ได้ใช้ไทม์สปีดใช่ไหมใช้แต่กิ่งทองอย่างเดียวใช่ไหม
ใช้กิ่งทองอย่างเดียว
อ๋อไทม์สปีดไม่ได้เป็นตัวแพร่กระจายไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าทางด้านนี้
ใช่ครับ ทางนี้ของของตลาด
ใช้ทั่วไปท้องตลาดทั่วไป
เหมือนกัน
ดูรวงข้าวดูน้ำหนักข้าวน่าจะต่างกันเยอะนะความเขียวใช่ไหม ฝั่ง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 นี้เป็น ข้าวที่ใช้กิ่งทองพ่น เขียวแข็งแรงนะครับ ดูรวงใหญ่น่าจะได้น้ำหนักเยอะ ส่วนฝั่งนี้
ของท้องตลาดทั่วไป
ฝั่งนี้เป็นปุ๋ยจากท้องตลาดทั่วไป ดูแล้วมันยังแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เออดีใจครับที่ลุงพิทักษ์ได้นำผลิตภัณฑ์ของ พี ยู Network ซึ่งเป็นกิ่งทองมาใช้ทดสอบตัวแรกครับ ยังยังไม่ได้ใช้อีกหลายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหน้าลุงพิทักษ์อยากจะเอาปุ๋ยใบหยกมาใช้ใช่ไหม
ครับผม
ลองให้เต็มที่เลยครับ ผมจะได้ ชื่นใจด้วยเวลาลุงได้ผลงานดีๆนะครับ ได้ผลผลิตดีๆ ชาวเกษตรกรเราก็จะได้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆใช้ ก็วันนี้นะครับลุงพิทักษ์มีอะไรจะคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกษตรกรบ้างครับ
บอกลองดูครับ ถ้าบ่ลองก็บ่รู้หรอกครับ
แมน
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผมครับ